เริ่มขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ iPhone 7 และก็ iPhone 7 Plus ครับคุณผู้ชมครับที่ฮ่องกงนะครับถ้าคุณผู้ชมจองตั้งแต่วันที่ 9 กันยาภายใน 5 นาทีแรก คุณผู้ชมจะได้เครื่องภายในวันที่ 16 กันยานะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังจาก 5 นาทีแล้วเนี่ยนะครับนู่นเลยครับได้เครื่องประมาณสักกลางเดือนหรือปลายเดือนตุลาคมก็ว่าได้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับราคาของ iPhone 7 นะครับที่ฮ่องกงเนี่ยขยับเป็น 2 เท่าเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องหิ้วเข้ามาในเมืองไทยเรียบร้อยนะครับราคาก็สตาร์ทอยู่ตั้งแต่ 38,000 จนถึง 50,000 กว่าคุณผู้ชมครับแนะนำว่าใจเย็นนะอย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะพวกนี้เอากำไรเกินควรนะครับรอนิดนึงผมว่าไม่เกินเดือนหรือ 2 เดือนนะเดี๋ยวน่าจะเข้ามาในเมืองไทยครับผมพูดถึงคะแนน Antutu Benchmark นิดนึงนะครับมีการทดสอบมาแล้วนะครับว่าคะแนนออกมาอยู่ที่ประมาณสัก170,000นะซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะครับในขณะที่เป็นชิปเซตของ A10 fusion และแรมเพียงแค่2กิกเท่านั้นเองนะครับน่าเหลือเชื่อมากๆทีเดียวครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสัมผัสแรกของผมนะครับผมรู้สึกนิดนึงนะในเรื่องของปุ่มโฮมนะครับผมว่าปุ่มโฮมเนี่ยมันกดค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องใช้แรงในการกดสูงนะครับเป็นไปได้ว่า ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนั่นเองครับทำให้เครื่องของเขานี่ต้องซีลแล้วผนึกอย่างมิดชิดนะครับสำหรับรีวิวของ iPhone 7 และก็ iPhone 7 Plus นะครับรอนิดนึงนะผมกำลังติดต่อเครื่องมานะครับแล้วก็จะรีบเอามารีวิวให้คุณผู้ชมนะครับทาง Bump Up IT เนี่ยได้ดูกันเลยครับวันนี้ก็ลองดูเล่นๆชิวๆไปก่อนนะฮะอันนี้เป็นโปรแกรม Siri นะครับ iOS 10 หน้าตาสวยงามมากๆทีเดียวครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ